คุยกันในรถอีกแล้วพี่น้องจากสวีทระดับไหนนะคะจะพาเมียไปซาวน่าพนาโอ้ยอาไปไปค่ะชีวิตเป็นของเราเติมความสุขบ้างก็ดีลูกไปโรงเรียนช่วงนี้หวานแหววนะฮะ <laughs> สามีอยู่บ้านเขาบอกว่าเขาไปหาหมอนะ Die Dokter sagt je moet in sauna voor warm เออเขาบอกว่าไอเขาเรียกว่าคลายเส้นเนาะกับขาแกแกบอกว่าเขาแนะนำบอกว่าไปอ่าซาวน่าหรือว่าไปอบเนาะความร้อนเผื่อจะดีกับร่างกายก็เลยชวนเมียไปด้วยเป็นโอกาสที่ลูกๆไปโรงเรียนนะคะอืมคนป่วย <laughs> เมียก็หลังเดี้ยนผัวก็หัวเข่าเดาะนะอ่ะเออชีวิตสู้กันมานาน ถึงเวลาก็ต้องดูแลกันไปนะคะการอยู่ในต่างแดนอย่าลืมนะความเจ็บป่วยเนี่ยมันเป็นเรื่องเศร้าที่สุดสำหรับเราคนไทยหนึ่งภาษาเราไม่ชัดเจนสองหาหมอนะเออมันไม่เข้าใจละเอียดอ่อนเอาจริงๆ <laughs> ยายจ๋าไปหาหมอไปหาเองได้แต่เวลาฟังผลเนี่ยสามีชอบไปด้วยเสมอนะคะถ้าอันไหนที่เป็นแบบหลักการหรือว่าไอ้ป่วยโรคใหม่ก็คือเรื่องใหม่ที่เราจะต้องพูดคุยอย่าลืมนะภาษาถึงแม้เราจะพูดได้เราก็ไม่ได้เก่งชัดฉะฉานชนิดที่ว่ารู้ลึกรู้จริงถึงทุกเรื่องราวนะประจำวันมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราคุยทุกวันแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นใหม่ๆ <coughs> กับตัวเองเนี่ยเราก็ต้องมาเติมเพิ่มเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะ <coughs> เขามีสามีเราก็โชคดีก็คือมีเขาคอยพยุงคอยช่วยเหลือส่วนที่เราไม่เข้าใจก็คือถามไถ่ยายจ๋าเป็นนกแก้วนกขุนทองนะคะถามทุกเรื่องอืมไม่เข้าใจต้องจี้จนตัวเองเข้าใจนะคะเพื่อความโล่งในหัวใจเราเนาะเอาจริงๆและหลังจากนั้นเราก็จะได้สู้หรือว่าเดินพัฒนาตัวเองได้ไม่เป็นภาระเขาหลายซ้ำซากนะคะอันนี้สิ่งที่ยายจ๋าทำเนาะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นจุดหนึ่งเจ็บป่วยในเมืองนอกถ้าไม่มีสามีบอกเลยนะความเศร้าหมองอ่ะที่ยายจ๋าเห็นอยู่หลายๆคนเนี่ยนอนอยู่โรงพยาบาลเพียงคนเดียวโชคดีที่นี่นะคำว่าคนไทยอยู่ที่ไหนน้ำใจงามเราเพื่อนร้อยคนอ่ะมันไม่ได้ว่าไม่ได้เขาเรียกว่าไม่มีน้ำใจไม่ทุกคนหรอกพี่น้องอืมคนเราต้องเจอคนดีแล้วเพื่อนแท้เพื่อนดีที่ดูแลในต่างแดนนะคะอ่าเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่การมีเพื่อนคนไทยเนาะยามเจ็บยามป่วยก็ดูแลกันและเข้าใจกันอ่าไว้แชร์ว่าอย่างนั้นเออเอาแหงกันประมาณนั้นนะเราเป็นเข้าไปดูเขาเป็นเราก็มาดูอ่าเนาะอย่างฝรั่งเนี่ย เมืองนอกโรงพยาบาล ไม่ใช่ไปนั่งเฝ้าได้อย่างบ้านเรา ถึงเวลาถึงได้ไปเยี่ยม ถึงเวลาเขาถึงไปหา นะคะแล้วเขาก็ทำอาหารไทยให้กินไม่ได้ ถ้าใครสอนสามีทำอาหารไทยได้ก็ถือว่าเก่ง <laughs> อันนี้ต้มไข่เป็นอยู่หุงข้าวเป็นอยู่นะคะ เออ สมัยก่อนยายจ๋าทำงานยายจ๋า เหมือนกับจะไปต่ออะไรสักอย่างหรือจะไปต่อไม่ไม่ได้กลับบ้านเนี่ย ที่รักหุงข้าวนะโรยพริกผงมานะ <laughs> ต้มไข่ลูกนึงนะอ่ามิกกี้ซอสใส่นิดนึงนะจบพอกินได้รองท้องแล้วก็ไปลุยต่อนะไปเที่ยวหรือว่าไปงานอะไรอย่างเงี้ยหลังจากเลิกงานนะคะก็เล่าสู่กันฟังเนาะ ชีวิตในต่างแดนบรรยากาศก็ทึมทึง หนาวหนาวมืดมืดอย่างนี้นะคะถ้าไม่มีเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจ บอกเลยไม่มีทางไปไม่มีทางระบาย เรื่องราวทางเมืองไทยอืมความทุกข์ความป่วยแรกๆทุกคนเนี่ยจะปิดกั้นพ่อแม่นะคะ เออตัวยายจ๋าก็เช่นกันไม่บอกหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหมกลัวแม่ห่วง กลัวทุกคนห่วง ถ้าแม่แม่แก่แล้วถ้าเขาห่วงเราเขาเจ็บเขาป่วยรายจ่ายเราก็เพิ่ม แล้วก็ห่วงตัวเองด้วยคิดให้ดีนะอันนี้คือความคิดของยายจ๋านะคะยายจ๋าเจ็บเป็นมาเชื่อไหมยายจ๋าเนี่ยแม่เพิ่งมารู้ความเป็นจริงว่าอยู่ที่นี่ยายจ๋าเจออะไรบ้างก็ต่อเมื่อยายจ๋ามาออกโลกโซเชียลนะคะตั้งแต่มาทำ YouTube มาทำเพจเนาะนี่เองว่าชีวิตยายจ๋าเกิดอะไรขึ้นบ้าง บางเรื่องราวที่หนักหนาแม่ไม่เคยรู้เรื่องเลยเพราะยายจ๋าไม่ได้เลือกแม่เป็นที่ปรึกษา เพราะห่วงความรู้สึกห่วงหัวใจ นะห่วงความอ่าเกิดแกเจ็บแกป่วยมันก็เป็นภาระ แล้วภาระคนไกลคำว่าเงิน เงินดูแลพ่อแม่ขั้นต้นโอเคนะคะอันเนี้ยไม่ทำให้เราลำบาก แต่ถ้าป่วยฉุกเฉินต้องมีคนเฝ้าคนดูแลเงินก็ต้องเสริมเติมไปอีกหลายทางนะคนป่วยเนี่ยเอาจริงๆนะรักษาไม่หมดเท่าไหร่หรอก คนเฝ้าคนกินคนดูแลต้องวนกันเข้าเนี่ยเราต้องรับผิดชอบและคนอยู่ไกลนะ คิดทุกอย่างวางแผนทุกอย่างเพราะมันเป็นเงินของเราไง อ่าเราพร้อมที่จะจ่ายแต่ก็ขอบคุณที่ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนวิ่งเต้นให้ก็อย่างน้อยเขาเรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเรามีเงินเขาเป็นแรงอืมก็ บวกลบคูณหาร อ่า working team อ่าโอเคพอใจสำหรับมุมมองของยายจ๋านะคะแต่บางคนเนาะเงินก็อยากได้ตัวคนไกลก็อยากไปให้ดูแลมันก็เป็นความเจ็บปวดที่เขาเรียกว่า แตกต่างแต่ละครอบครัว อันนี้มันอยู่ที่เสาหลักหรือเปล่ามันอยู่ที่หัวใจของครอบครัวหรือเปล่านะคะยายจ๋าก็ไม่อยากว่าเนาะมันเป็นคำที่ฟังแล้วอ่ะยายจ๋าโชคดีมากๆนะคะที่มีพ่อแม่อ่ ฝึกให้เราเข้มแข็งหลายสิ่งหลายอย่างให้คำพูดความคิดแนวคิดให้กับเราได้มายืนอยู่ตรงนี้และให้อิสระ การให้การช่วยเหลือพี่น้องทุกคนนะคะมันอยู่ที่ตัวเองเนาะว่าเราจะเข้มแข็งหรือกำหนดได้เท่าไหร่ถ้าเรากำหนดได้อย่าลืมว่าเราจะมีความสุขเพราะเราจะไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนแต่ถ้ามีคนกำหนดให้กับเราบอกเลยว่าเรามีเจ้าชีวิตโดยไม่รู้ตัว นะ มีนายเงินที่เราจะต้องทำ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 ส่ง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  ไม่รู้จักจบแล้วสุดท้าย มันไม่เหลือเป็นของเรา เหมือนกับทุกๆเคสที่คุยกับยายจ๋ายายจ๋าขอใช้คำนี้เลยนะคะเหมือนกับทุกเคสที่ มันเจ็บปวดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นใหม่ มีน้องที่เข้ามาคุยกับยายจ๋าใหม่ๆเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นให้ถูก นะกำหนดให้ได้ อย่าให้ปัญหาที่ เห็นเห็นแล้วฟังอยู่นี่ไปเกิดขึ้นกับเราเนาะกับทุกๆคนน้องใหม่ที่เพิ่งมา ทำได้นะ อืมจัดแจงเลย ตั้งแต่เริ่มต้นแล้ววันข้างหน้าเราจะมีความสุขและภูมิใจในแบบที่เราทำนะคะทุกคน บรรยากาศฝนตกลินลินไปเข้าซาวน่าก็อีมีแหงอยู่ละนะสดชื่นนะคะสองคนสามี <laughs> ชีวิตก็เติมความสุขให้กับตัวเองบ้างเนาะยายจ๋าเนี่ยอยู่เมืองนอกก็ถือว่าโชคดีในมุมของตัวเองนะคะอืมไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับใครหนึ่งมีครอบครัวสองมีลูกหลานมันก็มีความอบอุ่นถึงแม้จะทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะห่วงแบบห่างๆอืมชีวิตลูกหลานอย่างไปเดินช็อปเมื่อวานนี่บอกเลยว่า ได้แต่ของลูกๆหลานๆ <laughs> เพราะอย่างเรามันมันเกินคำว่าอยากแล้วเอาจริงๆนะ ยิ่งนี่คนจ่าย คนจ่ายไม่ได้อะไรเลยนะ Gisteren papa betalen niks voor jou allemaal voor kindje en mama Thank you Van <laughs> ขอบคุณครับกับป๊าป๊าอยากชวนไปเองอ่ะ Dat je win nou winkel <laughs> เอาอยู่อยู่ <laughs> เอ้ยเอาไปช็อปจะไม่ซื้อได้ยังไง <laughs> นะคะพี่น้องค่ะ ไปไปชีวิตอ่าทุกคนแหละอยากได้ผัวรวยเนาะอืมแต่ถ้ามันไม่ได้ เราก็จงภูมิใจและพอใจในสิ่งที่เขาให้เราได้ตรงนี้คือหัวใจสำคัญของชีวิตคู่นะคะพี่น้องคะมันเลิศเลอเทียบกันไม่ได้หรอกแต่ละคู่แต่ละความพอใจเนาะยายจ๋าก็ แบบนี้เลยง่ายๆนะคะเป็นการสองตายายวุ่นวายแต่เรื่องลูกเต้าเอาจริงสองตายายเนี่ยไม่ทะเลาะกันในส่วนตัวสองคนนะ ถ้าจะทะเลาะกันยายจ๋าก็จะงี่เง่าหน่อยเรื่องของลูก อ่าก็จะมีบ้าง เถียงกัน เรื่องของลูกแหละนะ ก็คือห่วงเนาะทางนู้นก็จะ spoil มั่งมีบางอย่างที่ไม่ลงตัวความคิดหลายอย่าง เราก็อืมมันไม่ใช่ปัญหา มันเป็นเรื่องธรรมดาก็อ่าลบ ถัวเถียกันไป อืมเนาะ แรงเราก็ขอโทษนะคะ อ่าพอเขาให้อะไรเราก็รู้จักขอบคุณเนาะ อ่าบอกรักกันทุกๆวันนี่คือพลังแห่งชีวิตคู่ที่อยู่กันได้ยาวไกลพี่น้อง อันไหนขัดข้องหรือไม่เข้าใจก็รีบถามไถ่ เคลียร์ความเข้าใจกันให้ไวอย่าให้ข้ามคืน เราจะต้องสู้เราต้องอยู่ด้วยกันไปนานๆ เราก็ต้องอยู่แบบความสบายใจ ไม่ใช่ว่าอยู่แบบเขามีความสุข แล้วเรา อ่ะอยู่อย่างความทุกข์ใจแบบนี้บอกเลยว่า อย่าคิด อย่าอยู่ในสภาพนั้น เพราะสุดท้ายแล้วตัวเราเองที่จะทรมานนะคะเพราะชีวิตในต่างแดนเนี่ย ดูซิอากาศอึมทึมอึมทึม ผัวเมียไม่เข้าใจแล้วอ่ะใครจะเข้าใจกัน นะเออลูกเต้าเนี่ย พอเขาเลี้ยงโตเขาก็ไปมีชีวิตเป็นของเขา เขาก็สู้ในแบบของเขา เราไปควบคุมกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นสองตายายนี่เป็นหัวใจสำคัญเลยนะในต่างแดนจ้าพี่น้องค่ะ ไปไปไปฝรั่งอยากไปซาวน่าวันนี้ก็ต้องไปเป็นเพื่อนนะคะ โอ้ย บรรยากาศ ท้องถนน